เอาขนมปังหรือเอาเค้กคะ เอาเค้กเอาขนมปังนะคะขนมปัง เชฟไปทำมา อันนี้อะไรเนี่ย จิน จิน
Ginger
จิน จิน จินเบสเอาไหมคะ หรือจะเอาอะไรเนี่ย
ไม่สุกข้ามไป พิซซ่า
เอาพิซซ่าหรือจะเอาสลัดคะ สลัดหรือพิซซ่าคะ เอาไหนคะ เอาไหน เอาสลัดหรือพิซซ่า
เคี้ยว กินอยู่ค่ะเคี้ยวอยู่ค่ะ
เลือกเลยค่ะไม่ต้องมอง
เอาอะไรคะ เอาอะไรคะ
ไม่เอาเอาเปิดไป
เอาสลัดเหรอคะ
เปลี่ยนไป
ต่อไป French fry and ice cream เอาอะไรคะ อะไรคะ เอา French fry โอ้
เป็นไฟ น้ำลายอะไร
ไอศกรีมไม่เอาใช่ไหมคะ
หิวมาก
ดูไว้นะคะ สะสมความอยากไว้ลูก ถึงเวลาได้กินก็จะได้กินดูเนี่ย เปิดแล้วนะเนี่ย เห็นไหม ชีส กับ
เดี๋ยว
ไข่เอาไหนคะ เอาไข่หรือเอาชีสคะ เอาชีสหรือเอาไข่ เอาไหน
ไม่เอาไข่
เอาไข่
เอาไข่อะคะ
กินเลยนะ
ปล่อยค่ะไม่ปล่อยเลยไม่
เอาไข่อะคะ เอา juice หรือเอา milk คะ
นมค่ะ
เอานมเอานม
พุ่งไปที่นมเลย
นม นม
เดี๋ยวบ่าย